สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับใน My Free People ครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 26 กรกฎาคม 2564 นะครับ วันอัง ไม่ใช่วันอังคาร <laughs> วันจันทร์นะครับ ก็เริ่ม อาทิตย์ใหม่ของการทำงานนะครับ ก็ work from home ครับ ก็ตื่นเช้ามาจริงๆจริงๆไม่ตื่นเช้าผมนอนดึกนะครับ แล้วก็ออกกำลังกาย เช็คออกซิเจน เข้าใจว่ายังไม่มีภูมิ ก็เลยพยายามไม่ออกไปไหน พูดทุกวัน นะครับ แต่ว่าถ้ามีโอกาส จำเป็นก็ต้องไปนะครับ ก็ คงไม่ call out นะผมไม่ call เพราะว่าสิ่งที่ทำอยู่ก็เหมือน call out อยู่แล้ว นะครับ ก็เห็นบทไม่ได้เห็นบทบาทเห็น ความคิดก็แล้วกันว่าเป็นอย่างนี้ แสดงออกมาตลอดนะ ก็คง สักวันหนึ่งผมก็เชื่อว่าไอ้สิ่งที่เราประท้วงเนี่ยมันก็คงต้องเกิดขึ้น ก็คืออาจจะมี การเปลี่ยนแปลงตัวนายกรัฐมนตรี ลาออกหรืออะไรก็ตาม หรือถ้าท่านไม่ลาออกก็ การถอนตัวของฝ่ายค้านหรือ whatever ก็ตาม มันก็มีการเปลี่ยนแปลง มันก็เป็นม้ากลางศึกอะไรอย่างที่เขาคุยกันนะครับ แต่จริงๆแล้วผมมานั่งนึกดูแล้วเนี่ย ไอ้การเปลี่ยนแปลงแบบนี้บางครั้งมันไม่ต้องช่วยมันไม่ค่อยช่วยอะไรถ้าเราไม่เข้าใจว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นอะไรกับสังคมไทยแล้วก็ กับภาพใหญ่ๆของโลก ในเมื่อโควิดมันมานะครับ ผมเชื่อว่า ถ้าจะเปลี่ยน ก็ต้องเปลี่ยนกันทั้งองคาพยพ เปลี่ยนกันทั้งประเทศ เปลี่ยนความคิด ขุดรากถอนโคนกันมาเลย แต่ผมว่ามันคงเป็นไปได้ยาก ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ยาก นะครับ ในช่วงเวลา แต่ขอให้เรามีความตั้งใจว่าเราจะต้องเปลี่ยน แล้วมันก็เป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยน นะครับ อย่างที่ผมพยายามบอกว่า ไม่ว่าสังคมไหนก็ตามเนี่ย มันขึ้นอยู่ที่โครงสร้างอำนาจ การได้มาซึ่งอำนาจนะครับ และการใช้อำนาจ นะครับ แล้วให้มันเกิดประโยชน์ต่อสังคม เพราะฉะนั้นวันนี้มันขาด balance ของโครงสร้างอำนาจ การได้มาซึ่งอำนาจและการใช้อำนาจ โดยเฉพาะการใช้อำนาจให้เกิดประโยชน์สังคมเนี่ย ผมว่าเป็นจุดที่มัน weak ที่สุดเลย นะครับ แล้วการได้มาซึ่งอำนาจจริงๆมันต้องมีตัวคือการครองอำนาจ ไอ้โครงสร้างอำนาจมันกลับเป็นตัวที่ฉุดรั้งหรือถ่วง ด้วยความเป็นอนุรักษ์นิยม เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดจะเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรี หรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามเนี่ย วันนี้ตลอดเวลา 30-40 ปี หรือตลอดเวลาของการมีประชาธิปไตยที่ผ่านมาถ้าศึกษาดีๆนะครับ เราเห็นว่าอัตราการเจริญเติบโตเหมือนเศรษฐกิจผมว่ามันก็โตตาม ลูกโป่งไม่โตตามเหมือนน้ำมันไหลไปมันก็โตตามเศรษฐกิจโลกครับ แต่มันไม่ก้าวกระโดด อาจจะมีบางช่วงของประเทศรู้สึกว่าก้าวกระโดด นั้นเราก็ต้องมาศึกษาว่าไอ้โครงสร้างอำนาจที่ค้ำจุน นะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าประชาชนมีอำนาจ ประชาชนสามารถมีโอกาสเนี่ย มันสามารถสร้างอะไรให้กับประเทศ ไอ้โครงสร้างอำนาจจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ สนับสนุนการที่ให้ประชาชนมีอำนาจ การที่โครงสร้างอำนาจต่างๆนั้นมาสนับสนุนให้คนกลุ่มหนึ่งสามารถที่จะครองอำนาจ และการใช้อำนาจของคนที่ครองอำนาจนั้น มันไม่สามารถสร้างเกิด ใช้อำนาจให้เกิดประโยชน์สังคม แบบ old normal แบบ traditional มันก็ล้มเหลวกันมาแล้วเราก็เห็น เพราะนั้นมันมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงวิ่งเข้าไปสู่ new normal เพราะนั้นถ้ามันวิ่งเข้าสู่ new normal นั้นก็อย่าให้มัน new อย่าบอกว่าแต่ประชาชน new normal นะครับ ก็ต้องให้ ทุกคนที่อยู่ในองคาพยพทุกคนอยู่ในโครงสร้างอำนาจทุกคนที่เป็น stakeholder ของประเทศไทยนั้นต้อง new normal กันหมด แต่ไม่ใช่ new normal แบบปิดปากแบบโรคระบาดนะแต่เป็น new normal ของ new สังคม ซึ่ง new economy หรือ new อะไรสักอย่างหนึ่ง มันไปพร้อมๆกัน นะครับอย่าเอาขนบธรรมเนียมประเพณีวิธีคิดเก่าๆ มานั่งคิดบทบาทมันต้องเปลี่ยนแปลงไป เชื่อว่าศักยภาพเรายังมีอยู่ believe อย่างนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไอการเปลี่ยนแปลงต่างๆเนี่ย บางที เราก็ไม่รู้นะ อย่างที่เห็นเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะโรคระบาดอย่างเดียว ผมคิดว่าอย่างนั้น เราก็จะเห็น เมื่อวันก่อนเนี่ย มี อาทิตย์ที่แล้วมี น้ำท่วมที่เมืองจีนน่ากลัวมากๆมันมากันยังไงไม่มีการเตรียมกันแล้วในเมืองไหลกันอย่างนั้น แล้วไหลไปรถไฟฟ้าใต้ดิน นะครับที่ไหหนาน ฝนตกหนัก ธรรมชาติ แล้วเมื่อประมาณสักเมื่อวานนี้มันข่าวแต่ข่าววันเนี้ย ก็มีพายุทะเลทรายที่พัดโอ้โหแบบเหมือนในหนังเลย เป็นเมืองที่ในเส้นทางของเส้นทางสายไหมก็อาจจะเป็นไม่ใช่เป็นเมืองใหญ่ผมจำชื่อเมืองไม่ได้ แต่เขาบอกอยู่ในเส้นทางสายไหมมันอยู่ติดทะเลทราย แต่เขาก็เจริญนะดูในโลก นั่นก็อีกอย่างหนึ่ง climate change ครับ นะครับก็เราคิดว่า โรคระบาดเนี่ย มันก็เป็นแบบหนึ่งเพราะว่า climate change ก็อาจจะหนักกันอีกแบบหนึ่ง คงต้องเตรียมตัวกัน นะครับกับธรรมชาติเพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่คุ้นเคยกับ บรรยากาศของ ธรรมชาติพิโรธอะไรต่างๆเราคงต้องมาเตรียมพร้อมกันในองคาพยพ เพราะฉะนั้นคนที่ครองอำนาจและไอ้โครงสร้างอำนาจต่างๆเนี่ย อำนาจเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญทุกคนอยากได้มาเพื่อให้ได้ประโยชน์แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ประโยชน์ที่ได้คือ ชาติต้องได้ก่อน สังคมต้องได้ก่อน infrastructure มันต้องมี นะครับถ้าอยากจะอยู่กันนานๆก็ต้องแบ่งปันกัน ไม่มีใครสามารถที่จะครอบครองได้หมดหรอก อันนี้เป็นประเด็นสำคัญ สุดท้ายคุณต้อง exploit หรือว่า utilize asset ของ nation คือประชาชน ต้องให้โอกาสเขา แล้วเขาก็จะตอบแทนคุณมาด้วยสัดส่วนของอะไรก็ตาม เนี่ยคือความที่มันเป็น มุมมองในเชิงของ system ที่ผมพยายามบอกอยู่ตลอดเวลานะครับมันก็จะออกมาเป็นในลักษณะอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นผมก็พยายามคิดในภาพรวมว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเรามองทุกคนมองไอ้เป้าหมายภาพรวมของประเทศไทยมันคืออะไร แล้วมันจะกระจายอำนาจ มันจะกระจายแบ่งปัน ทำลักษณะยังไงให้มัน synchronize กันไป ทำลักษณะยังไงให้มันมีความเป็น ecosystem ที่เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ไม่ใช่ winner take out ไม่ใช่ winner takes all ไปอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ยั่งยืน เพราะวันนี้เราต้องเน้นประเด็นของความยั่งยืน ซึ่งบางครั้งไอ้ความยั่งยืนมองไปปุ๊บไกลๆเนี่ย เอื้อมมือให้ใกล้อ่ะเราอาจจะไม่เห็นและไม่สัมผัส แต่ถ้าเรามองไปไกลๆเนี่ยนะ มันก็ยิ่ง ลิบหรี่แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องจริงอะนะ ไอ้เรื่องความยั่งยืนเหล่านี้แต่ว่ามันไกลตัวมันไม่ใช่วันนี้พรุ่งนี้ แต่ว่าหน่วยงาน ภาค ประชาสังคมในระดับโลกอย่างเช่น UN เขาก็เห็นตรงนั้น ก็ต้องมาช่วยกัน นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ประเด็นเหล่านี้ก็เลยคิดว่า เป็นเรื่องที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นเรื่อง new normal นะครับ ซึ่งผู้มีอำนาจทั้งหลายและผู้อยู่ใต้อำนาจทั้งหลายและผู้ที่เกี่ยวข้องกับอำนาจประชาชนประชาชนคือผู้มีอำนาจและประชาชนต้องใช้อำนาจกับสิ่งเหล่านั้น อันนี้แหละครับคือสิ่งหนึ่งที่ ผมบอกว่า ถ้าจะเปลี่ยนก็ต้องไม่ใช่เปลี่ยนนายกนะครับมันก็ต้องเปลี่ยนทั้งองคาพยพโดยเฉพาะที่ปรึกษาเพราะเขาบอกว่าจริงๆไปโทษนายกไม่ได้หรอกต้องโทษท่านที่ปรึกษา เมื่อตะกี้ผมก็ได้ดูรายการ อะไร Daily Dose ของ หม่อมปื้มนะครับก็มีรูปว่า นายแพทย์ประสิทธิ์เนี่ยหมอประสิทธิ์สมกรนั้นตอบปฏิเสธ mRNA พวกไฟเซอร์เขาก็พูดชัดนะ เขาก็มีเหตุผลของเขาเขาก็ไม่เสี่ยง นะครับถ้าเกิดในมองของเทคนิค แต่ว่าพอมาวันนี้เขาบอกไม่ได้ละต้องไฟเซอร์ละต้องหยุดสั่งซีโนแวคละ มันก็แฟร์ๆมันเราก็ดูอยู่ แต่ว่าก็คือจริงๆแล้วมันไม่ใช่ความผิดของแกนะผมเชื่อว่า เพราะฉะนั้นคนที่ take risk และคนที่ต้องประเมิน นะครับก็คือท่านนายกคือผู้นำเพราะฉะนั้นผู้นำต้องเอาข้อมูลเหล่านี้มาประเมินคือมันต้องมีภาวะผู้นำ มีความสามารถในการคิดมีความสามารถในการที่จะประเมินได้ มันก็ไม่ใช่สั่งการอย่างเดียวเพราะฉะนั้นทั้งองค์คาพยพนั่นแหละครับมันก็ นำพาให้เรามาถึงจุดนี้ นะครับในขณะที่เรามองเห็นประเทศต่างๆเขา รีแลกซ์เปิดประเทศกันเนี่ยผมยังนึกสงสัยแล้วว่า ซีโนแวค2เข็มเนี่ยมันไม่ work เข็ม3ไม่ต้องพูดจองโมเดอร์นาไปแล้วจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นอีกประมาณสักไตรมาสหนึ่งเนี่ย 2-3 เดือนเนี่ยคือตุลาถูกไหมตุลา สิงหากันยาตุลา3 เดือน4 เดือนเนี่ยอยู่กับบ้านไม่ต้องไปไหน ซูมอย่างเดียว เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าไม่มีเข็ม3นี่ก็เสี่ยง แล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าประเทศไทยเราจะเป็นยังไงใน สถานะที่มีคนตายออกมาเยอะแยะอย่างนี้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นในภาวะที่เขา call out กันเนี่ย ผมก็บอกว่าไอ้นี่แหละ เป็นส่วนหนึ่งของความเป็นประชาธิปไตยคือรัฐบาล ต้องฟังเสียงประชาชน เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า หนังสือพิมพ์สิงคโปร์ที่เขาโพสต์กันคุยกันเขาก็บอกว่า รัฐบาลไทยเนี่ยเป็นรัฐบาลที่ ขับเคลื่อนด้วยการด่า นะเห็นต่างชาติเขาก็แซวกันมาแล้วเราก็พูดกันอย่างนั้น แล้วเขาก็บอกว่าไม่ว่านักข่าวจะพูดอะไรแนะนำอะไรหรือทักษิณแนะนำให้ทำอะไรรัฐบาลก็เอาไปทำ ถูกไหมเพราะฉะนั้น ไอ้นี่แหละคือส่วนหนึ่งความเป็นประชาธิปไตยคือฟังเสียงประชาชน แต่ไม่ใช่ฟังเสียงด่า แต่ฟังเสียงข้อแนะนำ ถูกไหมครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ทิศทางของประเทศที่จะไป มันก็คือโอกาสที่ประชาชนเป็นคนทำ ศักยภาพของประชาชน ถ้าเกิด โครงสร้างอำนาจผู้ใช้อำนาจ และการใช้อำนาจเนี่ยเข้าใจกลไกใน ecosystem ของความเป็นประเทศของสังคมเนี่ย เราใช้ประโยชน์จากประชาชน นะ คุณให้ประโยชน์เขาเขาสร้างประโยชน์ให้กับประเทศมันก็คือแค่นั้น นะคุณเป็นอำนาจคุณมีอำนาจคุณเป็นฝ่ายอำนาจนิยมคุณซักดับ คุณดูดเขาอย่างเดียวอย่างเงี้ย อีกหน่อยมันก็ไม่มีอะไรให้ดูละ คุณก็จะไม่มีอะไรเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้น หันมามองกันแบบภาพรวม หันมามองกันแบบช้างทั้งตัวแล้วพร้อมที่จะเปลี่ยน นะครับถ้าสมมุติว่าผู้มีอำนาจฝ่ายอนุรักษ์นิยมยังใช้ความเป็น อนุรักษ์นิยม thinking conservative thinking เราไม่เข้าใจความเป็น new normal แต่ force ให้ทุกคน new normal แต่ตัวเองยังคิดแบบ very very stupid old normal อย่างเงี้ย ผมว่ามันก็คงไม่มีอะไรเหลือสำหรับประเทศไทยต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับใน My Free People ครับ